สวัสดีครับ ผมแอดมิน VIP Crypto Trade นะครับ คลิปนี้นะครับแอดมี Airdrop มาแนะนำนะครับ นั่นก็คือตัว Roblox นะครับ หรือ Meta Roblox นะครับ เพียงทำตามเงื่อนไขเราก็จะได้รับนะครับ ห้าหมื่น Roblox นะครับ มูลค่า ห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ถ้าแนะนำอีกเนี่ยก็จะได้ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ครับ หมื่น Roblox นะครับ ถอนเข้ากระเป๋าใช้เวลาภายใน เจ็ด วันนะครับ เป็น Chain บี เอส ซี เหมือนเดิมนะครับ Binance Smart Chain นะครับ ตัวย่อ Symbol จะเป็น RBX นะครับ มี Contract ให้ add กระเป๋าเรียบร้อยนะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ กดลิงก์แนะนำใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ แล้วก็จะพามาที่ห้อง Telegram นะครับทำตามขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับ มาปุ๊บกดด้านล่างนะครับ ก็คือ Start นะครับเขาก็จะมีเงื่อนไขรายละเอียดให้นะครับทำตามขั้นตอนก็จะได้รับเหรียญนะครับ แล้วก็ตอนนี้เขายังอยู่ในช่วง Pre-sale นะครับ คือสามารถไปดูที่ลิงก์นี้ได้นะครับ ราคาตอนนี้คือยังถูกมากๆนะครับ ก่อนที่จะเข้าตลาดนะฮะเปิดให้ซื้อขายปกตินะครับ ก็พอเรากด start มาแล้วเนี่ยนะมีรายละเอียดปั๊บมาด้านล่างเขาก็จะมีให้เลือก next นะฮะเราก็กด next มาเขาก็จะมีการยืนยันตัวตนว่าไม่ใช่บอทนิดนึงนะครับ พิมพ์นะตามโค้ดนี้นะครับ เพื่อยืนยันตัวตน แล้วก็กดส่งไปนะครับ ต่อมาเขาก็จะบอกรับทราบอีกครั้งหนึ่งสั้นๆนะครับ แล้วก็เราก็กด next นะฮะ next มาปุ๊บ ในส่วนนี้เนี่ยเขาก็จะมีเป็น timeline นะครับ ที่เขาจะ start in start in ขายนะครับ เป็นช่วงๆ จนถึงวันที่แจกนะครับ ซึ่งอันนี้ยังถือว่าแอดแนะนำช้าไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาเริ่มกันตั้งแต่เนี่ยฮะ start ยี่สิบเอ็ด กุมภานะครับ แล้วก็จะจบนะครับวันที่ ยี่สิบ มีนานี้นะคะในเดือนนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ยังรับทันอยู่นะครับ ก็พอเรากดเห็นรับทราบแล้วว่าโอเคมีขายช่วงไหนถึงช่วงไหนนะฮะเราก็กดเราก็กด next นะครับ next ปุ๊บทีนี้มาแล้วฮะขั้นตอนแรกคือให้ join group นะครับ ซึ่งอันแรกกลุ่มแรกน่าจะเต็มแล้ว ถ้าอันแรกเต็มแล้วก็มาอันที่สองฮะเนี่ยเช่นอันแรกกดเข้ามา กดจอยมันจะขึ้นว่าเต็มนะฮะก็มาที่กลุ่มสองนะครับ แล้วก็จอยเข้ามาได้ จอยสำเร็จแล้วก็กดกลับมาครับ แล้วก็กด next ด้านล่างนี่ต่อเลยพอ next เสร็จทีนี้จะเป็นยืนยันตัวอ่านี่ครับเป็นจอย Telegram นี้ อันนี้จะเป็น Channel ไว้แจ้งเตือนอัปเดตข่าวนะครับ อันนี้แอดก็แนะนำต้องกดจอยไว้นะครับ โอเค เราจอยกลุ่มแล้วเราจอย Channel แล้วเราก็กด next นะครับ อันต่อไปเลย เขาจะให้เป็นเกี่ยวกับ Twitter นะครับทำเหมือนเดิมครับก็คือ follow นะครับ retweet อ่า tag อันนี้ก๊อปคนด้านล่างได้นะครับ แล้วก็ไลค์อะไรให้ครบนะครับ แอดแนะนำว่าทำครบไปเลยดีกว่า แล้วก็กดทวิตขึ้นมานะครับ ก็คืออันแรกเลยครับที่ปักหมุดแล้วกดเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับ แท็กสามคนก๊อปด้างนี้ก็ได้ครับ เราก็ไลค์นะครับโพสต์แล้วก็retweet แบบอ้างอิงนะครับ เพื่อที่เราจะพิมพ์รายละเอียดข้างบนได้ก็ Copy วางข้างบนนี้ฮะเหมือนเดิมนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดกลับมาครับ เราก็กด next ว่าทำแล้วนะครับ ทีนี้เขาจะถามไม่ใช่เป็นคัดลอกลิงก์นะครับ เป็น username ทวิตของเรานะครับ ก็สามารถดูได้ที่โปรไฟล์ของเรานะครับ เราก็ใส่ at Twitter จะมี at ด้านหน้านะฮะ แล้วก็ตามด้วยชื่อ username ของเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็ส่งนะครับ ขั้นตอนใกล้เสร็จแล้วฮะ ต่อมาส่งเสร็จนะฮะเขาจะให้เป็น YouTube Channel นะครับ เราก็กดไปติดตามนะครับ ให้เข้าเงื่อนไขเท่านั้นครับ แล้วก็กลับมานะ แล้วเราก็กด next นะครับ เหมือนเดิม ทีนี้เขาจะให้วางเลขกระเป๋าแล้วครับ เราก็ไปเอาเลขกระเป๋าของเราที่ MetaMask ได้เหมือนเดิมครับ อ่า เหมือนเดิมครับสะดวกครับข้างบนง่ายๆนะครับ เราก็ไปก๊อปกดตรงนี้ได้เลย ให้ขึ้นว่า Copy นะครับ แล้วเราก็มาวางเลขของเรานะ วางเสร็จก็คือเสร็จเรียบร้อยครับ เข้าเงื่อนไขแล้วทั้งหมดนะฮะ เราก็จะได้ ห้าหมื่น Robux นะครับ แล้วก็มีลิงก์แนะนำของเรา แล้วก็บอกว่าถ้าแนะนำหนึ่งคนก็จะได้เพิ่มอีกหมื่น Robux นะครับ ก็ใครมีเพื่อนมีอะไรอยากแนะนำแบบ Airdrop ฟรีนะฮะ ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องซื้อก็ได้รับฟรีเนี่ย แค่ตามทำตามเงื่อนไขง่ายๆ แล้วก็สามารถแนะนำคนอื่นได้นะครับ เราก็ลองเช็ค balance ครับ กดในด้านล่างเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันนะครับ balance ลิงก์แนะนำนะครับ สถานะแล้วก็ withdraw ถอนนะครับ แอดก็ลองไล่กดดูนะครับ balance มันก็จะบอกว่ามีเท่านี้นะครับ แล้วก็สามารถกด referral เพื่อเอาลิงก์ได้ statistic ก็นะฮะมีเลขกระเป๋าเรานะฮะจำนวนเลฟอะไรต่างๆนะครับ ก็ ห้าหมื่น แอดก็กดลองถอนครับ withdraw ไปเขาก็ภายใน เจ็ด วันนะครับ พอขั้นตอนนี้เนี่ยเราสามารถไป add กระเป๋าได้นะครับ เดี๋ยวแอดจะให้ลิงก์กระเป๋าไว้ใต้คลิปนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆจะก๊อปใน Telegram ก็ได้ครับ จะอยู่ในส่วนบนแรกเลยที่เขาแจ้งรายละเอียดนะครับ อันนี้นะกดแชร์แล้วกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราสามารถคัดลอกอ่าแล้วก็กลับมาที่ MetaMask Wallet ของเรานะครับ ไป import token นะครับ วางไปกดด้านนอกครั้งหนึ่งรอขึ้นนะฮะ RBX นะครับ symbol นะฮะแล้วก็ import นะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จฮะ เราก็จะได้กระเป๋ามาทีนี้ก็รอถอนเหรียญภายใน เจ็ด วันเข้ามานะครับ เป็นตัว RBX นะฮะ ราคาตอนนี้คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เช็คได้ที่ CoinMarketCap นะครับ แอดลองไปเช็คมาแล้วนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สามารถลุ้นได้นะครับ พี ทู อี เอ็น เอฟ ที เกมนะครับ ก็ยังไงแอดก็ฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของแอดที่จะอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันครับสำหรับวันนี้แอดขอลาไปก่อน สวัสดีครับ